สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำตัว Monster ที่เหลือนะคะ ก็ ถ้าใครได้ดูคลิป อื่นๆนะคะ ที่ผ่านมา Monster ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ยังเหลืออีก สาม ตัวนะคะ ที่เราจะเอามา Animate กันดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตัวที่ สี่ นะคะ ก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะคะ ไฟล์ Open นะคะ อ่าแล้วก็เปิดตัวนะคะ ไฟล์ Open โอเคนะคะ ใน เอ ไอ ก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่เราจะทำการ แยกไฟล์ภาพนิ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไป Animate ใน เอ อี นะคะอ่าไฟล์ new ค่ะ ไฟล์ new นะคะ อ่าตั้งขนาดนะคะ เป็นสามคูณสามนิ้วนะคะ หรือว่าแล้วแต่เลยนะคะว่าไฟล์หรือ Object ที่เรามามีขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็ตั้งขนาดตามนั้นได้เลย นะคะ อันนี้สามคูณสามนิ้วนะคะ ก็จะพอดีกับตัว Monster นะคะ โอเคค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ใช้ตัวลูกศรสีดำคลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากมาปล่อยตรงนี้นะคะ กด Shift ไว้นะคะ กด Shift ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ ย่อขนาดลงนิดนึง โดยการที่เอาเมาส์ไปวางไว้มุมใดมุมหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เราจะทำการกระดิกหูแล้วก็แลบลิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะสิ่งที่เราต้องการ Animate คือ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เราคลิกขวานะคะ ungroup นะคะ อันนี้กด Shift นะคะ พอมันแยก ungroup ปุ๊บเนี่ย บางอันเนี่ยมันแยกจากกันเลยนะคะ แล้วก็คลิกที่ลิ้นสีเขียวนะคะ กด Shift ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ ไปที่สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินด้านหลังนะคะ คลิกค้างแล้วก็ไปปล่อยตัวนี้นะคะ อ่าหูยังติดกรุ๊ปอยู่ ungroup อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าไฟล์ที่เราเอามาเนี่ยเขากรุ๊ปไว้กี่รอบนะคะ โอเค ก็ ungroup ได้เรื่อยๆนะคะ จนจนเราได้ตัว Object ที่เราต้องการนะคะะถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ ไฟล์ save as นะคะ อ่าอ่าเป็นไฟล์ เอ ไอ ได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวที่ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ เอ ไอ นะคะ เราก็ save ได้เลยนะคะ กดโอเคค่ะ อ่าแล้วก็ไปที่ เอ ไอ นะคะ ก็ตั้งค่านะคะ New Composition นะคะ แล้วก็เลือกขนาดที่เราต้องการนะคะ ตั้งชื่อด้านบนก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้ชื่อซ้ำกับตัวไฟล์ที่เราจะ import เข้ามานะคะ แล้วก็ตัว preset นะคะ เลือกเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้ตัวไหน เพราะว่าอันนี้เราจะเป็น เทคนิคในการฝึก Animate เฉยๆนะคะอันนี้เลือกเป็น เจ็ดสองศูนย์ นะคะ คูณ ยี่สิบห้า นะคะ ตั้งไว้สัก ห้า วินาทีก็ได้แล้วนะคะ กดโอเคนะคะ เราก็จะได้ comp หลักของเรานะคะ เราสามารถใช้ ตัว ลูกกลิ้งตรงเมาส์นะคะที่อยู่ตรงกลางนะคะ หมุนขึ้นลงแบบนี้นะคะเพื่อทำการย่อขยายได้เลยนะคะ คลิกขวาตรงช่องโปรเจกต์นะคะ import file ค่ะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที่เราสร้างไว้นะคะตัวนี้ นะคะ retain layer size นะคะแล้วก็ถ้ามีลูกศรตรงนี้เอาออกให้หมด นะคะ import เข้ามาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเรายังจะไม่ลากไฟล์ใดๆลงมาที่ comp หลักนะตอนนี้สังเกตว่าเราอยู่ที่ comp หนึ่งนะคะดูจากตรงนี้ นะคะอ่ะอันนี้คือตัวไฟล์งานนะคะที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะเพื่อที่เราจะไป Animate ในตัวนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็ทำการแยก layer มาแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เนี่ย เราเอาหูก่อนละกันนะคะเพราะหูเนี่ยก็ใช้เทคนิคเดิมนะคะก็อันดับแรกนะคะก็ คลิกที่หูก่อนนะคะแล้วก็ใช้ตัว anchor point ค่ะทำการย้าย นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง rotate นะคะเพื่อหมุนหูเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าแล้ว rotate เนี่ยมันจะหมุนจากจุดศูนย์กลางนะคะก็ย้ายจุดศูนย์กลางไว้ตรงนี้นะคะ ไปที่ layer หูนะคะข้างในก็ได้ข้างหนึ่งก่อนกดตัว R นะคะเพื่อเรียกคำสั่ง rotation ขึ้นมานะคะจุดแรกกด stopwatch ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ให้มองที่ตัวเลขชุดนี้นะคะจะมีศูนย์แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ ตรงนี้ด้านหลังนะคะศูนย์ สองตัวด้านหลังคลิกค้างไว้ค่ะ นะคะจุดแรกจะให้อยู่ประมาณนี้นะคะ โอเค จุดต่อไปนะคะไม่ต้อง stopwatch แล้วนะคะคลิกค้างแล้วก็ rotate ได้เลยนะคะมันก็จะ ขึ้นเม็ด keyframe ให้อัตโนมัติจุดต่อไปนะคะก็ Ctrl C Ctrl V ได้เลยนะคะทำเหมือนกันนะคะในหูข้างที่อีกข้างหนึ่งกดตัว R ลงมานะคะเรียกคำสั่ง rotation นะคะเลื่อนเส้นไทม์ไลน์มากด stopwatch นะคะ คลิกค้างไว้นะคะที่ศูนย์ สองตัวหลัง ค่ะก็จะสวยนะคะก็คือวางเม็ด keyframe ให้เท่ากัน นะคะ แล้วก็จังหวะการแกว่งอะค่ะก็ให้เป็นองศาที่เท่ากันนะคะ จุดสุดท้ายนะคะเหมือนกันค่ะ เลือกตัวนี้ไว้นะคะเพราะเมื่อกี้เราเลือกเป็น anchor point ไว้เนาะนะคะก็กลับมาเลือก move to Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ตัวนี้เรียบร้อยนะคะสังเกตว่าตอนที่มันแกว่งแบบนี้มันอาจจะมีตัวที่มันลอยขึ้นนะคะเราสามารถ คลิกที่ layer แล้วก็กดลูกศรแป้นลูกศรชี้ลงนะคะที่คีย์บอร์ดเพื่อขยับมันลงมาแบบนี้ได้เลย โอเคค่ะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ อยากให้เขาวิ่งนะคะ ไปตลอดห้าวินะคะถ้าไม่งั้นเขาจะจบแค่ตรงหนึ่งวิเท่านั้นเองนะคะเราก็กด ตัว alternate นะคะที่คีย์บอร์ดนะคะแล้วก็เอาเมาส์คลิกตรง stopwatch ตรงนี้ นะคะใส่คำสั่ง เอานะคะ ให้เขาเล่นไปจนจบนะคะ คลิกทิ้งไปหนึ่งทีนะคะทำเหมือนกันนะคะ ในตัวที่ สอง กด alternate ค้างไว้ กด stopwatch นะคะ พิมพ์คำว่า loop out วงเล็บเปิดปิดนะคะ โอเค เรียบร้อย ลองเล่นดู อ่าเขาก็จะแกว่งให้เราตลอดแล้วนะคะ แค่นี้ก็ animate หูได้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยขอปิดปีกกาตรงนี้ขึ้นไป อยากขอย้าย layer สาม สี่ ลงมาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่ให้หูเนี่ยเขาไปเล่นอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปที่เราจะ animate กันก็คือลิ้นนะคะลิ้นเนี่ยมันควรจะมีจุดกำเนิดจากตรงปากแล้วก็แลบลงมานะคะเล็กไปใหญ่นะคะ จากที่เล็กเนี่ยคือไม่มีเลยแล้วก็ใหญ่ขึ้นก็คือเป็นเรื่องของสเกลนะคะ อันดับแรกขอย้าย anchor point ขึ้นไปก่อนนะคะ ไปที่จุดกำเนิดตรงนี้นะคะอยากให้เขาเกิดมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเลือก move to เหมือนเดิมนะคะ หรือกดตัว V นะคะที่คีย์บอร์ดก็ได้นะคะ ไปที่ layer link นะคะ กดตัว S นะคะ เพื่อเรียกคำสั่ง scale ขึ้นมา เลื่อนเส้นไทม์ไลน์นะคะ ไปไว้วินาทีแรกกด stopwatch ค่ะ ก็สังเกตจะมี หนึ่งร้อยสอง ชุดนะคะ ก็ให้เรา unlink ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ unlink เนี่ย สเกลมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ได้แบบว่าแลบลิ้นเข้าออกนะคะ ก็ unlink ก่อน แล้วก็ปรับเลขศูนย์ด้านหลัง ปรับเลขตัวร้อยข้างหลังนะคะ เป็นศูนย์กด enter นะคะ ก็จะมี keyframe เม็ดแรกเกิดขึ้น เลื่อนมาสักหนึ่งวินะคะกลับไปคลิกเลขศูนย์เมื่อกี้ให้คืนค่า หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ได้เลยนะคะ กด enter แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยละสำหรับการ animate ลิ้นนะคะจุดที่สามนะคะ เพื่อให้มัน smooth กด Ctrl C Ctrl V ได้แล้วค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกด alternate ที่คีย์บอร์ด คลิกไปที่ stopwatch นะคะถ้า error ก็ทำใหม่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูนะคะ ง่ายๆอ่าแค่นี้ค่ะนะคะสำหรับการกระดิกหูแล้วก็แลบลิ้นนะคะ ทีนี้เรากลับไปดูที่ comp หนึ่งค่ะ แล้วเราก็สามารถลากตัวเขาเนี่ยนะคะลงมาเพื่อไปรวมกับตัว monster ตัวอื่นๆได้นะคะ ก็ลองเล่น เพราะว่ามันถูก animate มาแล้วนะคะ สังเกตลิ้นนะคะ ก็แลบให้เป็นปกตินะคะ ก็ animate เพิ่มเติมได้ตรง comp หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ monster ตัวที่ห้า หก ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ